สวัสดีครับทุกท่านก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เมื่อวานเราทำคลิปรถถูกไม่เกิน 30,000 วันนี้ลองเพิ่มเงินมาสัก 35,000 ดูว่าจะได้รถดีขึ้น สักเท่าไหร่นะครับผม ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเริ่มเลยครับผมอันนี้ก็ เราอยู่ใน Marketplace เช่นเดิมครับผมรถราคาถูกๆเยอะแยะนะครับโดยเฉพาะสมัยนี้เศรษฐกิจ สุดจะดีนะครับผมก็ มาดูนะครับผม เริ่มต้นคันแรกเลยครับ ขายตามสภาพอยู่มีนบุรี เป็น Toyota เอ้ยไม่ใช่เป็น Honda City Type Z นะคนไทยเรียกกัน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันชื่อมันรุ่นนั้นจริง Toyota City นะครับผม ภาษีขาด 4-5 ปี ภาษีขาดกี่ปีก็ช่างนะครับอันนี้บอกไว้ทุกท่านเพื่อเป็นความรู้ใครรู้แล้วก็ผ่านไป คือภาษีจะขาดสัก8 ปี 9 ปีเนี่ยแต่ไปคือเอาง่ายๆขาดเกิน3 ปีนะครับต้องจดทะเบียนใหม่นะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลจะขาด8 ปีหรือ10 ปีเนี่ย ไม่ต้องจ่ายภาษีย้อนหลังไป8-10 ปีนะครับผมจ่ายย้อนหลังไปแค่4 ปีเท่านั้นนะครับผม ก็ตามนี้แต่ประเด็นคันนี้คือเครื่องดีเพิ่งวางมา แล้วภาษีขาดเกินแล้วเพิ่งวางเครื่องมาก็ต้องดูนะครับผมว่าเอกสารวางเครื่องมีครบไหมไม่งั้นโอนไม่ได้นะครับผม ก็ลองมาดูรถยนต์กันนะครับผม ถือว่าเป็นรถค่อนข้างสวยนะครับผมคันนี้ สีภายนอกดูดีนะครับผมราคาถือว่าถูกมากแต่ประเด็นคือภาษีขาดก็ยังต่ำก็หลักหมื่นจดทะเบียนใหม่นะครับผม แล้วก็โอนได้หรือไม่อีกเรื่อง อ๋อเป็นสายบันเทิงนะครับผมลำโพงเต็ม ลำโพงมันทุกจุดนะครับ กะให้หูระเบิดไปนะครับ ลำโพงเยอะจริงครับ ไม่รู้ออกครบทุกดอกวะ นี่แซวเล่นๆนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับผมพวงมาลัยเปลี่ยนมาแล้ว ภายนอกดูดีนะครับผมนี่รูกุญแจหาย แต่ภายในนี้ลำโพงเยอะไปหน่อยนะสำหรับผมแต่ใครสายบันเทิงก็เชิญครับ เป็นเครื่องวางมาจะเป็นน่าจะเครื่องบล็อกเดิมครับวางมาจะเป็นเครื่องตัวเดิมนะครับ หมายถึงเครื่องรุ่นเดิมครับผม ไปต่อก็ สภาพภายนอกก็ล้อดูดีนะครับผม แต่ ลำโพงเยอะตามที่บอก วันนี้ลำโพงหลุดเหลืออันเดียวนะครับผมขนาดนั้น ก็ตามราคานะครับผมก็ถ้าใครคิดว่า ชอบหรือถูกใจก็ลองไปดูใน Marketplace นะนี่คันแรก เอาลองดูคันต่อมานะครับผม เป็น Honda City เหมือนตัวเมื่อกี้แต่เก่ากว่าโฉมหนึ่งครับผมไฟท้ายมันจะไม่สวยเท่ากับเมื่อกี้ให้ดูไฟท้ายกันเมื่อกี้ นี่วะ นี่ เอา ไฟท้ายนี่มันจะดูแบบทันสมัยขึ้นมาหน่อย อันนี้มันจะดูเก่านะครับผม อันนี้รูปไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ตามรูปสภาพภายนอกก็พอได้นะครับผม ที่เปิดประตูเหมือนจะไม่มี เครื่องก็ใกล้เคียงกันนะไม่มี ก็ยังดูดีอยู่นะครับผม เครื่องเดิมหัวฉีดเกียร์ออโต้ Honda City Honda พวก Honda รถตระกูล Honda ในคอนโซลนี่ค่อนข้างจะดูดีครับ วัสดุค่อนข้างจะดีกว่า Toyota สำหรับผมครับเท่าที่เคยเจอมา หน้าก็ค่อนข้างเย็นนะคันนี้ราคา 32,000 ก็ลองดูกันนะครับผม 32,000 เป็นเกียร์ออโต้แต่เป็นทรงมันก็จะดูเก่าไปครับเมื่อกี้ดูคันต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้รุ่นประจำผมเลยมีหลายคันมากแต่ก่อนขายหมดแล้ว ขายตามสภาพเครื่องยกใหม่ ยกเครื่องใหม่ ก็เป็นตัว นิสสัน ซันนี่ B14 แต่ว่าเป็นตัวเปลี่ยนโฉมข้างหน้าเนี่ยฝากระโปรงเนี้ยกระจังหน้านี่จะเปลี่ยนละไม่เหมือนตัวก่อนนะครับผม แล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์ ก็คันนี้สีภายนอกค่อนข้าง เละเลยนะครับผม ภายนอกก็ตามอายุมัน ตามสีตามอายุแล้วก็มีรอยบุบบ้างนะครับ ลักษณะเหมือนจะจอดไว้อย่างเดียวครับผม ก็ถ้าไม่สนใจเรื่องสีก็ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขับดีมากนะครับผมนิสสันซันนี่เนี่ยขับดีจริง เป็นเกียร์ออโต้เบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นลายไม้เนี่ยแล้วก็ซันนี่ตัวเนี้ย จะไม่ค่อยโทรมตรงคอนโซลเนี่ยจะค่อนข้างสวย เปลี่ยนเครื่องใหม่นี่ใช่เดี๋ยวกันนะ4กค40คันนี้แหละ4804นี่เน้นวางเครื่องแรงนะครับเนี่ย SR 20นะครับผม เป็นเครื่องธรรมดานะครับไม่มีเทอร์โบขับหน้า เกียร์ออโต้ SR 20มันแรงกว่าเครื่องเดิมเยอะครับผมเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับเครื่องเดิมมัน 1,600 นะครับตัวนี้ ก็ดูคันต่อไปกันครับ อันนี้เป็น BM E 30ถ้าจำไม่ผิดนะ E 30นะ เป็นซีรีส์3ครับตัวเก่าก็ ภายนอกก็ข้างหน้ามีรอยแตกตรงนี้แต่ว่าส่วนอื่นก็ดูดีนะครับผม วาง SR 20 ของนิสสันนะครับผมน่าจะเป็นเครื่องธรรมดาไม่มีเทอร์โบคิดว่าไม่มีเป็นน่าจะเป็น SR 20ขับหลังนะครับคันนี้ขับเคลื่อนล้อหลัง เอา เหมือนคอมค้างนะครับแป๊บนึง มาก็ คันนี้ภายนอกสีดูดีครับล้อก็สวย ภายในก็ดูดีนะครับผม SR Auto 318i E30 นะครับผม ใครชอบ BM โอ้โหใส่ลำโพงมาเต็มใครชอบ BM เก่าๆคลาสสิกนะสวยใช้ได้นะครับผม ภายในก็พอได้นะพอรับได้กับราคา 35,000 ก็เป็นเครื่อง SR20 นะครับผมขับเคลื่อนล้อหลัง ไม่มีเทอร์โบเท่าที่ดูไม่มีครับ ก็ไปคันต่อไปครับ หลุดจอง Toyota ท้ายโด่ง รถโรงงานแท้ ก็ 33,000 โฉมนี้ราคา 33,000 เนี่ยต้องบอกว่าถือว่าค่อนข้างถูกนะเป็นฝุ่นเป็นท้ายแยกด้วย ปกติจะเป็นท้ายติดกัน อันนั้นจะเก่ากว่า อันนี้เป็นโฉมใหม่กว่าแล้ว ท้ายแยกแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับผม แต่สีตรงนี้ไม่เหมือนกันก็ต้องลองดู ก็ไม่รู้ว่าทะเบียนเป็นยังไง ไม่เจอทะเบียน แต่เขาบอกว่าเอกสารพร้อมโอนนะครับ 33,000 ถ้าต่อได้เหลือ 30,000 นี่โคตรจะถูกนะครับ รุ่นนี้ รูปทรงก็ยังดูทันสมัยอยู่นะครับผม อ๋อ นี่ไงเจอแล้วว่าทำไมมันถึง 33,000 เพราะตรงนี้มันเละนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเละถึงโครงรถหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นแค่ แก้มด้านนี้ครับ ซื้อแก้มเปลี่ยนหลักร้อยยังมีให้เห็นนะครับผม แต่นี่ก็เราไม่รู้ว่าเละถึงโครงว่าถ้าเละถึงโครงก็งานใหญ่นะครับผม อ๋อ นี่ครับผม แต่ทรงรถรุ่นนี้นี่ก็ ถือว่านี่เป็นรถ ยังดูทันสมัยครับ นี่เป็นเครื่อง 4A นะครับผม เป็นเกียร์ออโต้เท่าที่เห็นเมื่อกี้นะครับ มีทะเบียนครบหมด สภาพห้องเครื่องดูยังดูสวยครับ มีแค่ฝุ่นแต่สวยครับ ถือว่าไม่รกรุงรังครับ อย่างรถบางคันติดแก๊สในสายเสยระยงระยางมั่วซั่วหมด อันตรายครับแบบนั้น ก็ข้างหน้านี่ดูดีนะ มีเละแค่ตรงจุดนั้นนะครับผม ไปคันต่อไปครับ อันนี้ไม่บอกก็คงจะต้องรู้ว่าเป็นรถที่ เป็นแท็กซี่มานะครับผม อดีตแท็กซี่นะครับผม อดีตเป็นสาธารณะนะครับ ปัจจุบันเป็น ส่วนตัวนะครับผม ก็เกียร์ธรรมดา เราก็ไม่รู้ว่าวางใหม่หรือยังนะ หลังจากเป็นแท็กซี่ กระจกธรรมดา 33,000 จะข้อดีก็คือปีรถนี่จะค่อนข้างใหม่ แล้วก็อะไหล่นี่เกลื่อนประเทศแน่นอน เพราะมันเป็นแท็กซี่ ครับผม ติดแก๊ส LPG นะครับผม มียางอะไหล่ให้ด้วย ถ่ายมาว่าข้างหลังเนียนๆ ไม่เคยโดนชนประมาณนั้นครับ เอกสารมีพร้อมก็แต่ไม่ได้ถ่ายห้องเครื่องมานะครับผม คันนี้ 33,000 ถ้าใครไม่สนใจว่าเคยเป็นอดีตแท็กซี่มาก่อนก็ ใช้งานก็ถือว่าค่อนข้างจะ สวยงามนะครับผม ก็ดูคันต่อไปกันครับ Toyota Soluna นะครับผม สีภายนอกดูดีนะครับผม ก็จะมีร่องรอยบ้าง แต่ก็ถือว่ายังดูดีครับ 35,000 ค่อนข้างถูก แต่สีตรงนี้ปูด ก็ถ้าใครไม่อินเรื่องสีนะ ถ้ามัน สีรู้สึกว่าจะปะรอบคันนะครับผม ภายในดูดีครับ ถ้าใครไม่อินเรื่องสีก็มองข้ามไปครับผม กระจกเนี่ยรุ่นนี้ส่วนมากจะเป็นกระจกคู่หน้าไฟฟ้าข้างหลังเป็นแบบ มือหมุนนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ภาษียังไม่ขาดนะครับผม ซื้อรถภาษีไม่ขาดเนี่ยดีครับประหยัดตังค์ไปได้หลายพันนะครับผม บางคันมีแถมประกันให้ด้วย ก็ภายนอกก็ร่องรอยตามการใช้งาน ก็เป็นแม็กเป็นล้อกระทะนะครับ35,000น่าจะต่อราคาได้อีกนะครับผมคิดว่า ดูคันต่อไปครับคันสุดท้ายที่ผมเปิดไว้นี่ อ่านก่อนค่อยถามนี่ครับผมขายเป็นซากตามสภาพรถจอดนาน สีพอได้ภายในเรียบร้อยแอร์ไม่เย็นช่วงล่างต้องเก็บโอ้โหครบสูตร เครื่อง 1JZ เลขเครื่องไม่ตรง เอาแบตมาใส่ครับขับได้เลยแสดงว่าแบตเตอรี่ไม่มีเลขเครื่องไม่ตรงอันดับแรกก็ต้อง มีเอกสารการวางเครื่องนะครับผมเอกสารที่มาที่ไปของเครื่อง ถึงจะลงเล่มได้แต่ถ้าเกิดซื้อไปเป็นอะไหล่นี่ค่อนข้างจะเหมาะสมคุ้มราคามากเลยนะครับผม สวยอยู่นะครับนี่คือ BMW Series 5 นะครับ E34 นะครับผมกันชนนี่ยังไม่แตกนะถือว่าสวยมากคันนี้ แต่เอกสารไม่พร้อมโอนเพราะว่าเลขเครื่องยังไม่ตรงก็ต้องไปลงเล่มให้มันตรงกันนะครับผม ภาษี62ก็ยังขาดไม่เกินก็ยังใช้ได้นะครับผมมีรอยขูดมาด้านหน้าซ้ายนะครับ แม็กก็สวยนะครับผม ภายในค่อนข้างสะอาดและใหม่มาก เบาะหนังไม่ขาดด้วยครับสวยงามเป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง J ส่วนมากก็เกียร์ออโต้ <coughs> ภายในข้างหลังก็สวยงามนะครับผม เนี่ย BM Series 5มันจะใหญ่มีแอร์หลังนะครับแอร์เป่าเท้าด้านหลังก็มีรุ่นนี้เป็นรุ่นในใจผมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เคยมี ใช้อยู่ครับค่อนข้างที่จะดีนะครับรุ่นนี้ วางเครื่อง J มาแล้วนะครับผมก็ ครบแล้วครับผมรถที่เปิดมา ถ้าเป็นผมมีงบ 35,000 ผมจะเลือกคันอะไรดีวะ เป็นผม 35,000นี่ก็ใช้แก๊สอย่างเดียว อันนี้ก็วางเครื่องสัก SR 20เป็นผมเลือกคันนี้แล้วกัน คันนี้ครับลองมาก็คันนี้ นี่คันนี้อาจจะเก่าหน่อยแต่ว่าได้ความเป็น BM นะครับผมสวยดีผมชอบ ก็ราคาไม่เกิน 35,000เนี่ยได้ BM ขับเท่นะครับ เล่มพร้อมชุดโอนพร้อมนะขอว่างั้น ก็คลิปนี้ก็ฝากเพียงนี้ส่วนเพื่อนๆชอบรถคันไหนก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ